สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเพจเก่งตามสบายอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ ผมมี พัสดุเพิ่งส่งมาเลยครับ เดี๋ยวเรามาแกะกันดูว่า เป็นพระอะไรนะครับผม ที่เห็นนี้ก็คือหลวงพ่อสุริยันนะครับวัดป่าวังน้ำเย็น อันนี้ที่ผมเอฟมา ก็จะเป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะครับ เป็นรุ่น รวยสมปรารถนาจะสร้างเมื่อปี 64 นะครับ เนื้อทองแดงนี้จะสร้างอยู่ที่ 10,000 องค์เพียงเท่านั้นเอง เดี๋ยวเรามาลุ้นเลขกันว่าเราจะได้เลขอะไรกัน นะครับ อันนี้ก็คือผมเอฟมาเนี่ยผม เอฟมาจากในเพจของวัดนะครับ แล้วก็ ในเพจของวัดแล้วก็ในไลฟ์สดก็คือ เหมือนช่วยทำบุญที่วัดด้วยนะครับ เพราะว่ารายได้ครึ่งหนึ่งหักให้วัด แกะเลย ได้เนื้ออะไรเอ่ย นี่ เจ้าสัวสมปรารถนาเป็นชื่อเป็นนามมงคลมากเลยครับ เจ้าสัวนี่ก็คือ เป็นคนที่มีฐานะอยู่แล้ว แล้วคิดอะไรสมปรารถนาอีกเรามาลุ้นกันเลย 1 2 3จะได้เนื้ออะไร ไอ้เลขอะไร ได้เนื้อได้อยู่แล้ว ฟึบ เลข เลขอะไรเนาะ เห็นไหม ชุบเห็นไหมครับ เลขอะไรเอ่ย 2984สวยงามมากครับ เนื้อทองแดง เนื้อล่างๆคือทางของเราทอดอทองแดง เห็นไหมครับ สุดยอดมาก จมูกคม ตาเป็นเม็ดเลยครับ แล้วก็ลูกประคำนี้คือแบบ เรียงสวยเลย มือเห็นชัดเจนเลย มีเล็บด้วย นี่ครับ ต่อไป เรามาดูกันครับ จะได้เลขอะไร หนึ่ง สอง เฮ้ย เลข 2926 2926 2926 โอ้ สวยมาก อันนี้จะเป็นทรงแบบเสมานะครับ เจ้าสัวสมปรารถนา พระหลวงพระอาจารย์สุริยันโคสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็น 2564 จัดสร้างมาแล้ว 3 ปี มีหมื่น จัดสร้างแค่ 10,000 เหรียญ ไม่เยอะนะครับ ในกลุ่มมีสมาชิกแสนคนนี่ คนละเหรียญยังไม่พอเลย นี่ ให้ชมเพียงเท่านี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เพจของเก่งตามสบายด้วยนะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสหน้ามารีวิวหลวงพ่ออะไรอีก เดี๋ยวเรามารับชมกันต่อนะครับ ขอบคุณครับ